ก็มีบางท่านนะคะที่มองว่านี่เป็นแผนของทรัมป์นะคะวางเอาไว้หมดแล้วนะคะประกาศเก็บโหดๆแบบอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะเพื่อให้แต่ละประเทศนั้นแบไพ่ออกมานะคะว่ามีดีลที่ดีที่สุดอะไรบ้างมา offer กับอเมริกาสุดท้ายก็ไม่ขึ้นหรอกภาษีนะคะอาจจะมี rate ในใจอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นฐาน
ผมเดาว่าก็คงจะได้บ้างแต่ว่าคงจะมีหลายประเทศเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเวลานี้นะเห็นตัวอย่างจีนแล้วเนี่ยนะเห็นเลยว่าพอจีนทำอย่างนี้แล้วเนี่ยทรัมป์ก็กระพริบตาอย่างน้อยขยับออกไปเก้าสิบวันเนี่ยมันคือยอมแพ้ระดับหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเชื่อไหมว่าผมก็ฟังไอ้รัฐมนตรีพาณิชย์ทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์เลยบอกนี่นะไอ้ส่วนภาษีเนี่ยนะตัวเบส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากการผลิตไอ้เฟนตานิลแล้วแค่นี้นะถ้าหากว่าสีจิ้นผิงเนี่ยแค่โทรศัพท์เนี่ยยกโทรศัพท์โทรถึงทรัมป์เนี่ยนะแป๊บเดียวเนี่ยนะแล้วก็คุยกันเรื่องเฟนตานิลนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดได้เลยทันทีเนี่ยมันจะเป็นการใช้ค่าโทรศัพท์ที่คุ้มค่าที่สุดทรัมป์เองเขาพูดตลอดนะเขาจะเผยแพร่ออกมาเดี๋ยวก็จะโทรมาแล้วเดี๋ยวก็จะโทรมาแล้ว จีนเนี่ยผมว่าหมากเขาลึกมากแล้วหมากเขานิ่งออกอย่างนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทรัมป์นึกไม่ถึงแล้วก็เวลานี้คือกำลังทำให้ทรัมป์เนี่ยเกิดความปั่นป่วนจนในที่สุดเสียกระบวน
แต่คือก็มี บางท่านนะคะที่มองว่านี่เป็นแผนของทรัมป์นะคะวางเอาไว้หมดแล้วนะคะประกาศเก็บโหดๆแบบอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะเพื่อให้แต่ละประเทศนั้นแบไพ่ออกมานะคะว่ามีดีลที่ดีที่สุดอะไรบ้างมา offer กับอเมริกาสุดท้ายก็ไม่ขึ้นหรอกภาษีนะคะอาจจะมี rate ในใจอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นฐานแต่เขาก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้แล้วก็ดีลที่ดีที่สุดจากแต่ละประเทศก็ได้ และหลังจากนั้นก็ยังทำมาค้าขายกัน ต่อไป เหมือนเดิมนะคะบางส่วนก็อาจจะมีการไปผลิตสินค้าที่อเมริกาหรือบางส่วนก็อาจจะให้สิทธิพิเศษทางการค้าต่างๆนะคะตามที่รัฐบาลอเมริกันต้องการอเมริกันเนี่ยยังมีแต่วินอยู่ดีอาจารย์ธีระชัยมองยังไงคะ
คืออย่างนี้คงจำได้นะตอนไอ้มกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะตอนเข้ามาสู่ตำแหน่งเนี่ย คุณกีตาร์จำได้ไหมเขาทำอะไร เขาเชิญพวกเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยในประเทศเนี่ยนะฮะ เชิญไปเก็บตัวไว้ที่ โรงแรมห้าดาวหกดาวนะฮะที่อยู่ในประเทศเขาเนี่ย กินเลี้ยงอย่างดีเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยเพียงแต่ว่าห้ามไปไหน แล้วก็ตั้งข้อหา บอกว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันอะไรต่างๆจนกระทั่งยอมจ่ายทรัพย์สินให้เนี่ยนะฮะครึ่งหนึ่ง ถึงจะออกมาได้ อันเนี้ยนะฮะผมว่าทรัมป์เนี่ยหมากของเขาเนี่ยคล้ายๆกัน อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะเลียนแบบแต่ว่าผลเนี่ยออกมาเนี่ยคือเลงออกมาก็คือว่าต้องการจะบีบนะฮะเอาจากประเทศโน้นประเทศนี้อะไรเนี่ยนะฮะเกินเลยไปจากกติกาการค้าโลกปกติ
อืม
อันนี้ ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ ประเทศไหนตื่นเต้นแล้วในที่สุดก็ยอมตัดเนื้อ ตัดเนื้อให้ก็ ก็ก็จะเสียเปรียบ แต่ว่า ประเทศไหนเนี่ยฝืนนะเหมือนอย่างจีนเนี่ยนะก็เขาก็เขาก็ไปตามแนวของเขาลักษณะของอเมริกาเนี่ยคือเขาเป็น consumer of last resort เขาก็นึกว่าไอ้ตัวที่เขาเอาไว้เนี่ยแล้วเป็นไอ้ไอ้ตัวที่ให้พลังอำนาจในการต่อรองเขาดีที่สุดเลยก็คือไอ้การที่เขาเนี่ยขาดดุลกับประเทศอื่นเนี่ยแหละก็เอาไอ้ขาดดุลอันนี้มาใช้นะผมเดาว่าก็คงจะได้บ้าง แต่ว่าคงจะมีหลายประเทศเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเวลานี้นะเห็นตัวอย่างจีนแล้วเนี่ยนะ เห็นเลยว่าพอจีน ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะทรัมป์ก็กระพริบตาอย่างน้อยขยับออกไปเก้าสิบวันเนี่ยมันคือยอมแพ้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ
อืมมันไม่ใช่แผนที่เขาน่าจะวางเอาไว้ใช่ไหมคะอาจารย์การที่เห็นจีนตอบโต้หนักขนาดนี้
เออ คืออย่างนี้เราฟังไอ้ไอ้ไอ้ตัวเอ่อเอ่อเบสเซนเนี่ยไอ้ตัวรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์เนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยชัดเจนเลยเบสเซนเนี่ยเขาคำนวณง่ายๆเขาบอกว่าเราเนี่ยขายของให้จีนเนี่ยร้อยหนึ่ง จีนขายของให้เราสามร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดภาษีอัตราเท่ากันจีนต้องเสียเปรียบเราซึ่งอันนี้คิดแบบ logic ง่ายๆแต่เขาลืมไปฮะว่าไอ้ร้อยหนึ่งที่เขาขายให้จีนเนี่ยนะ เขาจีนซื้อจากที่ไหนก็ได้แต่สามร้อยที่เขาซื้อจากจีนเนี่ยนะเขาหาแหล่งซื้อแทนเนี่ยยาก ยากนะฮะเขาไม่ได้คิดตรงนี้แล้วสองเนี่ย พอไปขึ้นภาษีหนักๆเนี่ยมันออกมาจากกระเป๋าของคนอเมริกันตรงนี้เขาก็ไม่ได้นึกเขาเขาเขาไม่ได้นึกแต่ว่าเอาจริงวันนี้ผมก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมผมถึงได้ดูแล้วอาการของทรัมป์เนี่ยกังวล จะจะสังเกตนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเชื่อไหมว่าผมก็ฟังไอ้รัฐมนตรีพาณิชย์ของทรัมป์เนี่ย ให้สัมภาษณ์เลยบอกนี่นะไอ้ส่วนไอ้ไอ้ไอ้ภาษีเนี่ยนะไอ้ไอ้ตัวเบส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากการผลิตไอ้เฟนตานิลนะแล้วแค่นี้นะถ้าหากว่าสีจิ้นผิงเนี่ยแค่โทรศัพท์เนี่ยยกโทรศัพท์โทรถึงทรัมป์เนี่ยนะ แป๊บเดียวเนี่ยนะแล้วก็คุยกันเรื่องเฟนตานิลนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดได้เลยทันทีใช่ไหมเขาบอกเนี่ยมันจะเป็นค่าการใช้ค่าโทรศัพท์ที่คุ้มค่าที่สุด <laughs> เป็นการเชื้อเชิญนะฮะนะให้ให้มีการโทรศัพท์ติดต่อไปทรัมป์เองก็พูดตลอดนะเขาจะเผยแพร่ออกมาเดี๋ยวก็จะโทรมาแล้วเดี๋ยวก็จะโทรมาแล้วไม่มีการโทรเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยการที่ จีนเนี่ยนะฮะยืนหลักเนี่ย จีนจีนเนี่ยผมว่าหมากเขาลึกมากแล้วหมากเขานิ่ง ออกอย่างนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทรัมป์นึกไม่ถึงแล้วก็เวลานี้คือกำลังทำให้ทรัมป์ได้เกิดความปั่นป่วนจนในที่สุดเสียกระบวน ไอ้การที่ไปพูดบอกว่าเออทุกคนจะต้องมามาจูบแหวนฉันเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเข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 าเดือดร้อน ในใจเขาเนี่ยนะถึงจะต้องพยายามที่จะสร้างให้คนอเมริกันเห็นเลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรผมยังชนะอยู่ผมยังชนะอยู่นะฮะแต่เอาจริงๆเข้าตอนนี้ผมว่าเขามองออกแล้วว่าเขาแพ้
ดังนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ หลังจากนี้คุณทรัมป์ระงับส่วน reciprocal tariff ไป เก้าสิบ วัน แต่กับจีนยังคงตอบโต้กันแบบเต็มที่ และอาจารย์ธีระชัยก็ประเมินด้วยนะคะ ว่าจีนเขาจะไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ เขาจะตาต่อตา ฟันต่อฟันนะคะ ฉากทัศน์ตอนนี้เนี่ยสองมุมนะคะ อเมริกากับโลกความสัมพันธ์ทางการค้าจะเป็นยังไง อเมริกากับจีนเราจะได้เห็นอะไรต่อไป แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับผลที่เขาจะต้องต่อสู้กันไปอีกพักใหญ่ๆยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ่าผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย ทั้งที่ผมพยากรณ์อย่างที่ว่าผมว่าเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังต้องติดตามนะเหตุการณ์มันตอนนี้มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นวันๆมันเปลี่ยนเป็นชั่วโมง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะต้องต้องมันยิ่งกว่าละครเนี่ยแล้วเป็นละครที่ทุกคนเนี่ยนะฮะรู้เลยว่ามันกระทบนะฮะต่อกระเป๋าตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเราเราต้องติดตามดูเพราะอันนี้จะเป็นบทเรียนนะในเรื่องของการวางหมากเนี่ยการเจรจาระหว่างประเทศที่ผมคิดว่าหาไม่ได้เลย
ค่ะ ส่วนทางกับบ้านเราล่ะคะ ในการไปเจรจาหลังจากนี้นะคะ มันมีระยะเวลา เก้าสิบ วันนะคะ แต่คืออาจารย์ธีระชัยบอกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ การขึ้นภาษีในเรทที่เขาประกาศมาตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ เรายังต้อง เต็มกำลังหรือเปล่า ในการเจรจา offer อะไรบ้างที่เราควรที่จะวางแผน ถ้าตอนนี้เราพอเห็นแล้วว่าอเมริกาเนี่ยกำลังเสียกระบวน
ผมคิดว่านะผมพยายามแนะนำมาตลอดเลยว่าสิ่งแรกที่ต้องทำขนาดนี้คือกลับโต๊ะกลับโต๊ะแล้วเรียกร้องเลยบอกว่าเออแล้วก็ไปคุยเนี่ยโดยผ่านกรอบของอาเซียนเนี่ยนะฮะแล้วบอกเลยบอกว่าเอ๊ะที่คุณบอกว่าประเทศอาเซียนแต่ละประเทศเนี่ยเวลาเนี่ยคิดภาษีคุณเท่านี้เท่านี้ แต่ละประเทศเขาคิดจริงเพียงเท่านี้เท่านี้ที่เหลือที่คุณเอามาจากไหน ตั้งคำถามนี้ก่อน เรียกร้องให้เขามีคำตอบก่อนแล้วหลังจากนั้นก็อธิบายเขาบอกแล้วเป็นแบบนี้แล้วคุณจะให้เราทำอะไร คุณจะให้เราลดภาษีเหรอแล้วลดลงไปจะเหลือศูนย์แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คุณสบายใจเนี่ยเพราะคุณก็ยังมีส่วนที่จะเอาจากเราเหลืออยู่อีกแล้วอย่างนี้เราจะเจรจาอะไรมันจะกลายเป็นเหมือนเหมือนกับคุณต้องการจะตัดเนื้อเราเนี่ยแบบพ่อค้าในไอ้ไอ้ Merchant of Venice เหรอนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าการเจรจาเนี่ยต้อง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 ใจเย็นๆแล้วก็ผมผมแนะนำนะฮะให้ให้ไปยืนอยู่ท้ายแถวของอาเซียน ดีกว่าแต่ว่าไม่แน่นะนะฮะถ้าหากว่าทาง ทางรัฐบาลเนี่ยท่านจะเห็นเหมือนเหมือนกับพยายามจะเชียร์ให้ท่านท่านนายกเดินทางไปเองนะฮะหรือจะคนอื่นเนี่ยนะฮะเดินทางไปเองเนี่ยจะเพื่อจะไปจูบแหวน ของทรัมป์ก็ตามสบาย
แต่ว่าคืองานนี้ช้าๆน่าจะได้พระเล่มงามมากกว่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ ท้ายที่สุดสุดท้ายจริงๆนะคะอาจารย์คุณทรัมป์เขามีความเป็นไปได้จะเปลี่ยนใจอีกไหมคะเกิดเจรจากับประเทศต่างๆไม่ได้ดีลที่ดีหรือเกิดกับจีนเนี่ยสู้กันจนกระทั่งเขาก็อาจจะต้องใช้เดิมพันถึงชัยชนะศักดิ์ศรีหรือสิ่งที่ต้องทำให้เกิดประโยชน์กับอเมริกาสูงสุดแล้วก็หาเสียงไปแล้วนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยต้องทำให้อเมริกายิ่งใหญ่เขาก็จะยอมแพ้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ จะกลับมาเลวร้ายกว่าที่เราเคยเจอในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ
คืองี้ ไอ้ตัวที่ค้ำคอทรัมป์อยู่เนี่ยซึ่งสีจิ้นผิงไม่มีปัญหาเนี่ย แต่ทรัมป์เนี่ยมี คือเลือกตั้ง midterm ปลายปีหน้า ขณะนี้นะฮะ ผมอ่านเกมครับว่าเขาเนี่ยต้องการเร่งการเจรจาผสมภาษีอะไรเนี่ยให้มันจบ ถ้ามันจะมีผลกระทบต่อราคาสินค้าก็ให้เกิดเร็วนะถ้ามันจะทำให้ตลาดหุ้นร่วงก็ร่วงลงไปเลยนะฮะ ตั้งแต่ต้นนะภายในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองอะไรเนี่ยนะเอาให้มันจบเพื่อจะให้มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยในไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วพอเข้าปีหน้าแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเป็นเรียกว่า เรือแล่นฉิว นี่แหละเขาถึงจะชนะเลือกตั้ง midterm ปลายปีหน้า ขณะนี้ทุกอย่างผิดแผนเลื่อนไปเก้าสิบวัน <laughs> แต่มันจะกลายเป็นว่าถ้าเขายังเดินหน้าในเรื่องของไอ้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 อะไรให้การคิดภาษีอะไรแต่มีอะไรเนี่ยนะฮะผลกระทบเนี่ยต่อคนอเมริกันมันจะไปเกิดเนี่ย เอาเอาต้นปีหน้าไอ้เลือกตั้งไอ้ midterm ขนาดนี้ผมว่าไปไม่รอดเลยถ้าดูอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีไอ้ไอ้ไอ้ตัวไอ้กรอบไอ้ midterm ไอ้ตรงเนี้ยนะซึ่งซึ่งซึ่งบีบบังคับเขาอยู่ลำบากหน่อย
ดังนั้นสงครามครั้งนี้ที่โลกกังวลว่ามันเป็นอาร์มาเกดดอนเป็นวันสิ้นโลกกับศึกภาษีโหดรอบร้อยปีเนี่ยมันน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้ว
ไม่แน่ไม่แน่มันมันของพนี้เนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยนะเราเองเนี่ย เดิมเราคิดว่ามันจะออกอย่างนี้เดี๋ยวก็ทรัมป์เพราะเขาเขาออกเขาออกนโยบายเป็นรายวันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยติดตามดูแต่ว่าในขณะนี้นะผมคิดว่า ในแง่ของการทำงานเนี่ยนะสำหรับรัฐบาลไทยเนี่ยที่จำเป็นจะต้อง มีการ เจรจาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปออกไอ้แถลงการแล้วก็ออกมาเป็นเมนูเลยนะออกมาเป็นเมนูเลยว่าสิ่งที่เราจะแลกกับเขาเพราะเราจะซื้อสินค้าได้เราจะให้ไทยไปลง
ค่ะ
ลงทุนในประเทศอเมริกาได้เราจะ ระวัดระมัดระวังในเรื่องการสวมสิทธิ์อะไรนี้ออกเมนูมาทำไมนะฮะคือเหมือนกับมามีคนเนี่ยมาแล้วมาจี้เอาปืนมาจี้เราเนี่ยนะฮะแล้วตามหลักเราก็ต้องถามคุณอยากได้อะไรอยากได้นาฬิกาเราก็ถอดนาฬิกาให้ อยากได้ รถยนต์เราก็เอารถยนต์ให้อยากได้กระเป๋าตังค์ก็เอากระเป๋าตังค์ให้อันนี้ไม่ใช่ไปออกเมนูไปออกเมนู list มา <laughs> แล้วคุณอยากได้อะไรเรามีทั้งหมดอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ไม่ถูกอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าการเจรจาขนาดนี้เราต้องนิ่งกว่านี้ละนะฮะ
ค่ะ ค่ะ